สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Nimda Variety Channel นะคะ วันนี้เอาความคืบหน้าของการขยายทางหลวงหมายเลข 3 หรือถนนสุขุมวิทนะคะ ช่วงเส้นทางตราดไปถึงบ้านหาดเล็ก ซึ่งกรมทางหลวงแจ้งว่า เดือนพฤศจิกายนนี้เนี่ยจะสามารถวิ่งไปตลอดเส้นทาง 89 กิโลเมตร 4 เลนรวดเดียวเลยค่ะ ข่าวจากกรมทางหลวงนะคะ แจ้งว่าสำนักงานก่อสร้างทางที่ 2 ได้ขยายทางหลวงหมายเลข 3 หรือถนนสุขุมวิทนะคะ สายตราดไปถึงหาดเล็กนะคะ ตอนทางแยกเข้าตำบลไม้รูดถึงบ้านคลองจาก จุดเริ่มต้นโครงการจะอยู่ที่กิโลเมตรที่ 454+390 ถึงกิโลเมตรที่ 477+840 พื้นที่อำเภอเมืองตราดและอำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราดค่ะ ระยะทาง 23.450 กิโลเมตรนะคะ จาก 2 ช่องทางจราจรเป็น 4 ช่องทางจราจร ใช้งบประมาณอยู่ที่ 985 ล้านบาทค่ะ ปัจจุบันเนี่ยคืบหน้าไปแล้วกว่า 85% นะคะ คาดว่าจะแล้วเสร็จในเดือนพฤศจิกายน 2564 ค่ะ โครงการนี้นะคะก่อสร้างเป็นมาตรฐานทางชั้นพิเศษ 4 ช่องทางจราจร ผิวทางเนี่ยจะเป็น Asphalt Concrete Surface กว้างช่องละ 3.5 เมตร ไหล่ทางด้านนอกนะคะ กว้าง 2.5 เมตร รวมงานก่อสร้างสะพานคอนกรีตอีก 7 แห่ง และก็ก่อสร้างศาลาทางหลวงในบริเวณ 2 ข้างทาง เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับประชาชนอีก 11 แห่ง พร้อมติดตั้งไฟฟ้าแสงสว่างตลอดเส้นทางด้วยค่ะ เส้นทางนี้เนี่ยมีระยะทางรวมทั้งหมด 89 กิโลเมตร ซึ่งที่ผ่านมานะคะ กรมทางหลวงได้ขยายเป็น 4 ช่องทางจราจร เสร็จเรียบร้อยแล้ว 65.550 กิโลเมตรนะคะ คงเหลือช่วงสุดท้ายตอนทางแยกเข้าตำบลไม้รูด ถึงบ้านคลองจากระยะทาง 23.450 กิโลเมตรที่กำลังก่อสร้าง เมื่อแล้วเสร็จก็จะช่วยเสริมโครงข่ายทางหลวงให้เป็น 4 ช่องทางจราจรสมบูรณ์ตลอดเส้นทางค่ะ เส้นทางนี้นะคะจะสามารถรองรับอัตราการเพิ่มของปริมาณรถที่สูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง ช่วยส่งเสริมคุณภาพชีวิต เศรษฐกิจ และสังคมของจังหวัดตราด รวมถึงช่วยสนับสนุนโครงการพัฒนาระเบียงเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออก หรือ EEC ของประเทศไทยค่ะ และก็รองรับเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษจังหวัดตราด สนับสนุนเขตเศรษฐกิจชายแดน หรือ Special Economic Zone นะคะ ที่จะมีการขยายตัวของเมืองนะคะ แล้วก็เป็นการแก้ไขปัญหาการจราจรไปด้วยค่ะ ทั้งนี้นะคะ จังหวัดตราดเนี่ยเป็นหนึ่งในเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษในระยะแรก โดยตั้งเป้าเป็นศูนย์กลางการค้าการขนส่งต่อเนื่องระหว่างประเทศ แล้วก็เป็นศูนย์กลางการบริการด้านการท่องเที่ยวระดับภูมิภาค อีกทั้งยังเป็นประตูการค้าชายแดน มีด่านการค้าบ้านหาดเล็กนะคะ ซึ่งก็มีศักยภาพเป็นศูนย์กระจายสินค้าเชื่อมโยงกับเขตเศรษฐกิจพิเศษเกาะกงประเทศกัมพูชา สอดรับกับนโยบายของกระทรวงคมนาคมนะคะ ที่ต้องการจะพัฒนาโครงข่ายทางหลวง และมาตรฐานความปลอดภัยในการใช้เส้นทางค่ะ เห็นวิวสองข้างทางแล้วนะคะ รู้เลยค่ะว่าเส้นทางนี้วิวดีจริงๆ ใครที่เคยใช้บริการเส้นทางนี้แล้วก็อย่าลืมมาคอมเมนต์ใต้คลิปเล่าให้แอดฟังบ้างนะคะ ขอบคุณนะคะ ทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปนี้ ถ้าหากท่านชอบและก็เห็นว่ามีประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ค่ะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเราสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ